ก็จักสิให้ว่าจังไหนเนาะ ข้าสิเอาเก้ามาใช้ก็ยังไม่เก็บอยู่ข้าสิเอาเก็บมาใช้ก็ยังไม่เก้าอยู่เออจังนั้นมันเบาหนักเบาช้านะอืมเดินนะ กับเก้าสิบ แล้วพอสิจัดให้ เก้าสิบแต่ว่าให้มันทันเวลาดิ ทันว่าทันเวลาว่าไรดิ อืม นั่นละ
ครับ
หอดวัดที่หนึ่งเอาเก้าสิบไปสักก้อนแล้ว
ครับ
เออจับวัดที่เอาเก้าสิบคนเท่านั้นน่ะ อย่าเอาเกินว่าไรว่าไรเกินว่าถือว่าท่านว่าไรเด้อบักเสียอีก
ครับ
รู้จักว่า เอามีจำนวนจำกัด เอาเก้าสิบนั่นละให้มันแล้วมันพออืม ผู้ที่เก้าทิพผู้ใดล่ะพอ เอาบักเสียจวนสิอ้าวผู้ที่เก้าทิพแม่บักเสียจวน บักเสียจวน เฮียกวง
อืม
เอาไปถ่ายรายการว่าท่านขันโมไหวว่าท่าน เอาแต่เขามาต่อคิวขั้นบักเสียจวนมาบอกสิใครอยู่ฟังดูดิ
ครับ
เออว่าพ่อพ่อพ่อเก้าทิพกับพ่อว่าท่านบักเสียจวนว่าอืม ได้คือแบบ บารมีเขาสูงมาก มันก็สิได้อยู่ดอกบอกว่าได้ขั้นถวายน้อยพ่อแล้วครับเอาทิพย์เออขอต่อได้พอขอต่อว่าได้ว่าได้ บ่ฟังดิขั้นถวายน้อยกับบ่ฟังมาหาแห้งแห้งคักหลายเขาตามพุ่งบัดเดียว เราอากราก เกินว่าได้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 บักเสียเอกก็ว่า บักเสียเองนี่ต้องเฮ็ดให้มันดีแล้ว
ครับ
ต้องเขียนบัตรที่ให้มันถูกต้อง เออ ให้บักเสียกวนน่ะนะ ไปเป็นคิวที่เก้าสิบหูจักว่า
จ้า
แล้วว่าต้องให้ไผมาต่ออีกเอาเท่านั้นบอกเขาเท่านั้นเด้อ
จ้า
นั่งหลัก นั่งหลักต้องทำว่าสิเกินไม่ได้ ต้องทำว่าสิว่าไรเอาเท่านั้นล่ะ เอา นั่งหลักเพราะกับโพดผายได้แค่นี้ล่ะ หูจักมั้ง แต่ว่าเวลามากกับมาเขาคิ้วเขาคิ้วเขาคิ้วเป็นคิ้วไผคิ้วมัน ตามบ้านได้คิ้วนั่นล่ะ เออจะไปบ้านมาหาแห้งแล้วเขาบอกซอยดิ บ้านมาหาแห้งว่าไรแบบประตูที่ทับหัวเขา งูก็สิตอดพ่องนี่ว่ารักมาดาว เราหลังงูแห้งหลายแห้งหกเลยไม่ตาปลาใหม่พ่อไปเบิ่งปลาที่ท้า ว่ายันงูยันเงี้ยว่าเราพอว่า ช่วงแห้งกับว่าได้ไหมประตูนะอย่าไปใกล้เด้อ
สี่แล้ว
มาถือทับไป
วัดบ้านอย่าปู
มา เออมาบ้านพ่อพี่มันจังงามอารามตา บ้านเลขที่ก็เฮ็ดว่าเออเจออยู่กับพักกันเบิ่งเอาฉันตัว ได้ไปโรงบ้านโรงเมืองเด้อ เข้าไปพิษบ้านละงูตอดพ่อว่ารับผิดชอบได้ ไปเข้าบ้านว่าหาแห้งว่าได้ไหน มันต้องเข้าให้ถือบ้านแม่นละ
ครับผม
จ้า
มันจังชั้นตัว
ปู
เอาให้มันแน่นอนไปเลย
จานยิ้มแล้วร้อยปู
เออใช้อาจารย์ที่บวชตั้งน้ำไหนล่ะ
ซ้าย
คือได้เป็นจารย์
<laughs>
เออคำว่าจังท่านแน่ คำว่าจารย์ที่ว่าด้วย ว่าว่าไปบวชน้ำไหนคือว่าท่านเห็นฉีกจักเถื่อก็ได้เป็นจารย์ ว่าได้แท้ จารย์ของเอฟที เออร่วมบุญมานำอีพามเนี่ยร่วมบุญมานำยิ้มแล้วรวยกับว่าจังท่านจารย์ว่าท่านว่า จารย์ยิ้มแล้วรวยว่าท่าน คือว่าท่านได้บวชคือว่าท่านได้คิดคือได้เป็นจารย์แล้วนะว่า อ้าพ่อถือไหวพ่อหายหายไม่โถไม่ราบไม่โถไม่หวานแล้วลูกเด้อหายเงินไหลน่องหายทองไหลว่ากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าเอาเอาเร็วดีไม่แห้งลูก มาไอ้หยังอีกบาทจังว่าเป็นไอ้หยังแต่ว่าคุกคักตัว เออ
น้ำมะขาว
จักมันไอ้หยังหลักถวายน้อยก็ได้
เออมันงู งูบอกตั้งงูอะไร
ตื่นหอดโง่บาทเนี่ยตื่นหอดขายตื่นหอดขายอย่างจากของ อ๋อเขาว่าขายอย่างขายไอซียู อันนี้เขาเออขายไอซียูของถวายนอน พอท่านป่วยเขาก็เอามาเฉียบแล้วว้ายมาครับมาแน่ เป็นพันเป็นพวงมาเป็นจังท่าน จังมันขายไอ้หยังเป็นขายไอ้หยังเว้ยตื่นหอดขายจากของมา ตกใจว่ามันงูว่าฉันอีพอว่าวังนึงหันว่าฉันก็ว่ามันงูรวยหลายมากเนาะว่าฉัน กำลังฟังเพิ่น คักแน่เนาะถวายกระดาษ ว้าอย่าโดนว่าแค่นึงตื่นหอดขายจากของ เออแทบแล้วดอก อันไหนก็ได้ดูได้กินแล้วได้รับแล้ว พอบ่เมาจริงมึงเนี่ยเออตั้งใจว่าสิบ่เมาเลย ทำทาบ่คนของเจ้าออกพรรษาราพระเจ้า อ๋อแต่ว่าออกพรรษาพ่อก็กินคือเก่าเนาะ พ่อเป็นโยมพ่อไม่ได้เป็นพระเนาะ เออปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติปฏิบัตินางพ่อปฏิบัตินาง ว่าผิดศีลที่พ่อบอกเลยว่าว่าสิผิดศีลคิดแต่เขาถือว่าถือเท่านั้นล่ะ ศีลบ่มี คักแน่ละ เออ คักแน่หนังวะเออวันนี้กระท้อว่าพ่อเบานั่นล่ะ ว่าอยากได้ร้ายตัวเก่าเท่านั้นล่ะ จำไว้แล้ววันที่หนึ่งน่ะให้บัตรคิวให้มันถือแล้วบอกเสียเอง
ครับผม
รับเก้าสิบคนเท่านั้นพอ วัดที่แรกกับว่าที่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 นั่นละ ผัดว่าต่อร่องกันมันเป็นจังท่านตัว ผัดว่าที่ที่ลูกหลานหลายกระรอก ให้ที่ที่ที่ พอที่ที่มันมาไม่รางวัลสิพอมันหลายเราดิอืม ให้จังได้บานเขาว่าให้คืนได้พอ มันก็ไม่เรื่องหลักรางวัลทางหนามันน่ะนะ ถ้าเบิ่งแล้วบ่เที่ยงพองวดนี้มีคนถือรางวัลที่หนึ่งว่ามี พอยกไก่ว่าพอว่าไก่ที่ล่ะ ยกไก่ใกล้นี่เลย
ได้นะบ้าน
มันผู้ใดอีกแล้วบานนี่ให้ มันผู้ใดอีกแล้ว
ไม่ได้รับสาย
ก็ว่าคือตื่นเต้นแค่นั้นว่านี่ว่าท่านว่า
นั่งสลอสแลอยู่นี่แม่นบ่พอ
นางเรื่องนี้มีจักคนว่ามีจักคน
โอ้ย
แต่ว่าไก่นี่ล่ะอืม
เออ
นางเรื่องนี้ว่าถือจักคน คักแน่เนาะ รางวัลที่หนึ่งว่าถือแต่ว่าถือรางวัลที่สองเดี๋ยวดับพ่อว่าท่าน
เออ
ว่าถือกระตามมันเถาคอยมันถือเลขท้ายสามตัว มันเป็นยังถือว่าถือ นางเฝ้ามัดมือมัดเว้งอยู่ มันว่าถือกันมันรู้ไปก็ คักเท่าไหร่ รางวัลที่หนึ่งมันถืองาถือท่าแล้ว เหมือนว่าหลายท้ายว่าเงาอีหลีมันกลับว่าได้ที่ อืม นั่นแหละคิดเอาปฏิบัติเอารอคอยก่อนอืม
ความโตค่ะเลยก็
รอคอยก็กะยังว่า กะยังว่าคิ้วคิ้วคิ้วกะยังว่าว่าเขียนเอกเขียนไว้อยู่กะยังว่าถือแล้ว อ๋อจากที่ว่าจังไรถ้าพ่อว่าถึงรางวัลที่หนึ่งนำเขาถ้าพ่อถึงแต่รางวัลที่สองมาแม่ อืม พอรางวัลที่สองหาใบก็ได้มัน ต่อรองอีกแล้วอีร่างกองกอย เนาะ รางวัลใกล้เคียงก็ได้เนาะ
จ้า
ตรงๆว่าได้ว่าพอรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งเลี้ยวท้ายอยากหูจักได้เลี้ยวท้ายนั่นแล้วว่ารางวัลที่หนึ่งมันไม่อย่างมันไม่ถูนกันอย่างว่า รางวัลที่หนึ่งมันไม่ถูก แต่ว่าถ้าท้ายสองตัวอียังเลี้ยวท้ายพอ ไอ้ยังเลี้ยวท้ายว่าดีๆ มันไม่อย่างพอมันไม่ถูนว่าผัดว่าไม่ เนาะคนคิดไหวนะ เลขท้ายสองตัว เดี๋ยวท้ายไม่มีศูนย์นะ อืม มันว่าไม่ถูก บาทมีรางวัลที่หนึ่งมันเสียกไม่ฉุนไม่พี่ มันได้ปวดหัวเนาะ อืม รางวัลที่ สองตัวนะพอสองตัวมันเป็นรางวัลที่หนึ่งอืม มันไม่ยังพอมันไม่เก่ามันไม่เก็บมันไม่เก็บถึงมันไม่เก่ามันไม่เก่าถึงมันไม่เก็บมันไม่เก็บถึงมันไม่แปด เราเดี๋ยวพอมีสามตัวนี่แหละ เลี้ยวทางนั่นนะพอเลี้ยวทางนั่นนะ มันเก็บถึงเก่ามันเก่าถึงเก็บ มันเก็บถึงเก่า ขั้นว่าเก่าก็คือเกตเนาะขั้นว่าเกตก็คือเก่า มันก็เริ่มมีค่าเท่ากัน <laughs> มาคักมาแม่
เอาทั้งสองเลยปู
เออตัดสินใจ
เอามานำกันบ่ปู่
ไม่เอาเก้าก็เอาเกตไม่เอาเกตก็เอาเก้า ผลสุดท้ายก็ยังกันสองหลอกเหมือนเดิม
เฮียงกันต้องลองบ่ปู่
ก็จักเสียให้ว่าจังไหนเนาะ ข้าเสียเอาเก้ามาใช้ก็ยังไม่เกตอยู่ข้าเสียเอาเกตมาใช้ก็ยังไม่เก้าอยู่เออจังนั้นมันเบาหนักเบาช้านะโดนนาโดนหลัง เมาหนักพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ
เอาจังสั้นดำเหมือนไป
ครับ
มีหยังของใจบอกมา
ไม่หรอก
คันว่ามีแนวของเจ้าของใช้ไม่จะของแล้ว เอา
ครับ
เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานหายเจ้าดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อเอาเอาเอาห่างไม่ดีใจลูก
ครับนี่ก็คือแนวทางของปู่เพิ่นให้มื้อนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้คือตัวเพิ่นย้ำที่สุดเนาะครับ เอฟ ซี ครับ ตัวเพิ่นย้ำที่สุดก็คือเป็น ครับก็คือเป็นบ้านเลขที่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี อ่าเป็นบ้านเลขที่นี่เพิ่นย้ำมาตลอดนะครับเนาะกลับไปหาไว้เด้อครับเด้อจะได้ทันบ่เนาะเนาะเอานี่ก็คือบ้านเลขที่ของปู่เพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นว่าให้มาเลี้ยงคิวเอาอ่าถ้ารอรับ อ่าให้ซอยอ่าไผบ่มีก็มาถ่าเอาอยู่นี่เลี้ยงคิวเด้อครับเด้อ จนฮอดคิวที่เก้าสิบนะครับเด้อ เอฟ ซี อันนี้ก็คืออ่าปู่เพิ่นบอกนะครับเนาะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ